โอเค อ่าอย่าหยุดหมุนมือเราต้องหมุนมือตลอด อ่าหมดแรงมือ ใช้ข้อมือหมุนตวัดข้อมือ อ่ารักษารอบเชือกไว้อย่างนั้นแหละ อ่าคราวนี้ลองกระโดดแบบพี่บี้ต่อใช่ใช่อย่างนั้นแหละฮึบฮึบหนึ่งสอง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  เสร็จแล้วลองกระโดดสิลองกระโดดตามแบบอันแรกอ่ะแบบข้างขวาตวัดตวัดแล้วก็กระโดด หยุดใช่ <laughs> เอาแล้วนักรบ นักรบแล้วหนึ่งเอาไหมไม่ต้องกระโดดสูงกระโดดนิดเดียวเพราะเชือกเส้นมันเล็ก อ่าไม่เป็นไร เอาไหมกระโดดนิดเดียวแต่แค่หมุนเชือกให้ติดพื้น ใจเย็นๆ สองทีแล้วหยุด ไม่ต้องสูง ใช่ สองทีแล้วหยุดเอาเชือกไว้ด้านหลัง สองทีแล้วหยุดไม่ต้องเร่ง อ่า สองทีแล้วหยุด ไม่ต้องเกรงเหวี่ยงมาไม่ต้องเร็วเหวี่ยงมาปกติ กระโดด อ่ะเราไม่ต้องยกแขนสูงเราแขนอยู่แนบตัว ไม่เป็นไร ดีนั่นแหละอ่า ค่อยๆไม่ไม่ต้องรีบอ่ะไม่ต้องเร่งมันอ่ะ พอหยุด หยุดหยุดอ่า อ่าเอาใหม่หมายถึงว่าเราหยุดรอบเชือกก่อนแล้วเราค่อย เริ่มใหม่ อย่าปล่อยให้มันเลยสามรอบห้ารอบนิดเดียวหยุดนั่นแหละนั่นแหละทำแบบนั้นไปเรื่อยๆสองครั้งก่อน หยุด ไม่ต้องสูงนะ ต่อ หยุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หยุด คาใจใช่ไหมล่ะ อยากทำได้ใช่ไหมอ่ะนั่นแหละแบบนั้นแหละลองดู ลองต้องลองต้องลอง อ่ะอันนั้นคือแขนกลางเกินไป หยุด ใช่รอบนี้มาสามแล้วเห็นไหมเอาไหม ดีใจเย็นๆ อ่ามันได้สามรอบที่เท้าต่ำมากๆ ดีหยุดหยุดหยุดกำลังดีแล้วอ่าเอาไหมเอาไหม อ่านักรบนักรบมีแผลแน่นอนไม่ต้องกลัว แล้วเมื่อกี้ดีได้แล้วใช่ไหม เออติดหัว หยุดหยุดโอ้โหโคตรเนียนน่ะ เนียนจัดอ่ามาแล้วมาแล้ว หนึ่งสองสาม หยุด อ่าใช่อย่างนั้นแหละอ่ะคราวนี้เมื่อกี้ได้ประมาณหกรอบลองทำแบบเมื่อกี้พี่ขอสิบครั้ง อ่าใจเย็นนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหยุด เทพอย่างเทพ